อยู่ตอนไหนครับ อยู่ในที่
หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อครับ ก็แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะให้กำลังใจนะครับ แต่ก่อนผมถ่ายคอนเทนต์ผมจะถ่ายพระอาทิตย์ตกดินก็คือจบ จนมาเจอบอสโจ พระอาทิตย์ตกดินไม่เกี่ยวนะครับ ถ่ายกลางคืนคนก็ยังดูนะครับ อันนี้คืออินฟลูตัวจริงนะครับ อินฟลูก็คือมีอิทธิพลต่อผู้ชม พรุ่งนี้แสดงอยู่ตรงนี้นะ คนแห่ไปเป็นแสนนะครับ เพราะผมเนี่ยโพสต์คลิปไปขายเสื้อนะ โพสต์คลิปไปคนดูเป็นล้าน ขายเสื้อได้แค่ 20 ตัว บอสโจคนดู 2,000 ขายเสื้อได้ 2,000 นะครับ อินฟลูก็คือมีอิทธิพลต่อผู้ชมนะครับ ส่วนผมนี่ ทุกวันนี้ก็เลยพยายามว่าทำให้คนติดตามที่ตัวตนของเรามากกว่าติดตามที่คอนเทนต์ แต่คอนเทนต์จะทำให้ยอดวิวได้สูงขึ้น ถ้าคอนเทนต์ไม่ดีก็ไม่ดู ขนาดผัวกับเมียนอนด้วยกัน เมียถ่ายคอนเทนต์ไม่ดีก็เลื่อนผ่านนะครับ คอนเทนต์จะช่วยให้คนดูคลิปของเรา แต่เราต้องสร้างให้คนติดตามที่ตัวตนของเราด้วยนะครับ เพราะถ้าวันหนึ่งคอนเทนต์เราไม่ดีนะครับ เขาก็จะไม่ดูเรานะครับ อย่างบอสโจเนี่ยนะครับ คุณพี่จะได้เป็นเน็ตไอดอล ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์นะครับ และผมจะให้รหัสนะ รหัสก็คือบอสโจ มข ใครที่ไปหาผมที่นครพนม ผมจะถ่ายคลิปลงช่องผม และก็อาจจะถ่ายคลิปถ่ายตัวเองไปอยู่ในช่องของมีทุกคนนะครับที่ไปหาผม ใช้รหัสว่าบอสโจ มข นะครับ ไปหาผมที่บ้านได้นะครับ เสิร์ชหาเจอเป็นไม่ได้นะครับ อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดทำนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับ อยากให้ฟังเพลงนี้นะครับ อ๋อ โอเคครับ ที่จริงผมมีเพลงมาให้ แต่เสียงไม่เข้านะครับ เอาเป็นว่ามอบกำลังใจให้แล้วนะครับ เพลงนี้นะครับ นะครับ นี่ครับผมเป็นกำลังใจให้สำเร็จแน่นอนครับ